เอานะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับตอนนี้คือผม สิบสอง Time นะครับ โอเคนะฮะในโซนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟของ Badlion นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะและนี่คือเป็นจะเป็นนี่คือเป็นอ่าหลังจากที่ผมโดนปลดแบนใน Badlion นะครับผม ซึ่งผมโดนแบนไปตอนปีก่อนนะครับ วันที่อ่าเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่เป็นเดือนอ่าเดือนอะไรวะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากัน ไอ้เหี้ยอะไรวะอ่ากันยา November มันเดือนอะไรวะ อ่าผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าภาษาอังกฤษคือ November นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในอีกเครื่องคอมหนึ่งนะครับ ซึ่งมันไม่มีโปรแกรมไม่มี mod มีแค่ตัวเกม Minecraft นะฮะ แล้ว Resource Pack ผมก็ไม่ได้โหลด ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมคิดว่าผมกะจะมาเล่นเลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากว่าบ้านนี้นะครับเขาไม่ค่อยอยากให้เล่น Minecraft กัน นะครับผมคือผมมีสองบ้านไง บ้านหนึ่งคือจะเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ อีกบ้านหนึ่งก็คือแบบไม่ค่อยอยากให้เล่น Minecraft ผมไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทางครอบครัวเขาก็ไม่อยู่กันนะครับผมก็เลยแบบว่าเอาโอกาสนี้เกิดว่าเฮ้ยมาเล่น Minecraft ดีกว่านะครับผมเล่นน้องนี้นะฮะโอเค ซึ่งแน่นอนครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างของผมก็จะหายไปหมดเลยนะครับผม อย่างที่เรารู้กันนะฮะ อ่านี้ผมก็ต้องแบบมาจัดกันใหม่เลยนะแล้ว ดี พี ไอ เมาส์ผมแบบ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ดี พี ไอ เมาส์ผม noob shit มากอะ นะฮะ เยี่ยม ทำไมนะเพื่อน โอ้ โอ เคครับผมรู้สึกว่าโอ้ โอเคฮะ ซึ่งว่ามันก็เป็นอย่างนี้ครับคือหลังจากที่ทุกคนได้รู้นะฮะว่าคือเครื่องบ้านนี้ของผมนะครับผมถ้าเกิดเป็นใครที่ดูผมอยู่นะฮะก็จะ บางคนก็อาจจะรู้นะผมว่าบ้านผมมันจะมีสองบ้านแล้วถ้าเกิดดูตั้งแต่ตอนแรกๆเลยอะเมื่อผมอะผมเคยใช้เครื่องบ้านนี้อ่านไงแล้วคือผมไม่ถนัดเอ่อพวกการ ยู เอส ซี หรือว่าโอ้ fuck โอ้โชคดีที่มันเป็นโชคดีที่เรายังไม่โดนลาวา นะครับผมที่ผมว่าจะไม่ถนัดอ่าพวก อะไรพวกนี้ในบ้านนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มี mod อะไรเลยนะฮะแล้วเราแบบ block hit ก็ไม่ได้นะครับว้าว โอ้โห เอาตรงกันนี่คือเหมือนผมมาเสียแต้มฟรีเลยว่ะ ผมมาผมเอามาเล่นเลยดีกว่าเนี่ย Diamond Kiss ซึ่งเน็ตผมนะฮะในที่นี่นะครับผมว่าจะเน็ตจะแบบอาจจะออกดูแบบแนว noob shit มากนะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดผมจะชนะได้ผมใช้ jitter click อะ แต่ว่า ผม jitter click ไม่ค่อยเป็นไง block hit ก็ไม่ได้นะฮะ อืมอืมอืม คือ block hit ได้แหละนะแต่ว่ามัน ไม่ใช่เป็นทำให้เราเห็นเป็นรูป block hit เราจะเห็นเป็นรูปการตีแล้วก็เป็นการตีอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับผม คือมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ อืม นะฮะ ปกติถ้าเกิดตีตีตีมันมันจะเป็นรูปบล็อกคิดใช่ไหมล่ะครับ คือถ้าอันนั้นคือถ้าเกิดจะลงเลอันนั้นคือลงเลบายฮะ ถ้าเกิดอย่างนี้มันคือผมเราผมไม่ได้ลงเลบายไง ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะคือ OptiFine ก็ยังไม่ได้ลงเลยเลยนะครับผม ซึ่งความจริงถ้าเกิดผมลงน่าจะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ มาเล่นมากกว่านะครับ แต่ว่ามันก็เกิดอาการที่ว่าขี้เกียจอะเนาะ นะครับ โอเค ซึ่ง โอ้ ทั้งเน็ตทั้งเครื่องอะไรพวกนี้ในบ้านนี้ก็ผมจัดว่ามันดู lag ทุกอย่างเลยนะฮะ ซึ่งผมจะไม่เอาพวกนี้ไปเสี่ยงกับ point หรือแต้มใน Badlion นะครับผมที่เพิ่งผมเพิ่งเก็บมาเมื่อเช้านะฮะ ว้าว เนี่ยอย่างที่เรารู้กันฮะเนี่ยคนไทยมาเล่นต่างประเทศก็ เอ่อมันก็จะแบบออกดูแนวแบบโอ้ noob cheat อะนะ โอเค นะครับผม คือผมพยายามที่จะทำให้เน็ตตัวเองมันถือว่าแบบสภาพแบบเสถียรสูงสุดแล้วนะฮะแต่มันก็มาได้แค่นี้จริงๆนะครับผม ซึ่งอ่า บางคนบอกว่าเน็ตมันจะเป็นยังไงอะพี่อ่าถ้าเกิดได้ผมพูดนะก็ประมาณแบบสมมุติ ซี เอส จี โอ มันมีอัปเดตใช่ไหมครับผมก็แบบว่าใน Steam ไงผมก็เลยแบบเฮ้ยผมอยากไปลองเล่น ซี เอส จี โอ ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง อ่าฮะ มันก็ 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 มันก็อะไรวะ เดี๋ยวผมขอลองนี่ดีกว่า Duel Unstoppable ดีกว่า นะว่าเขาจะรับผมไหม นะครับ โอเค คนนี้เขาปิด Duel ไว้นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค ตอนนี้ผมได้แมชมาแล้วนะครับผม นะฮะ ใน Kit Diamonds นะครับ ซึ่ง อ่า โอ้ ไม่ไม่ไม่ โอ้ นบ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  Oh my goodness lag oh how can I get this lag นะฮะ คือ โอ้โห บอกให้นะครับผมคือ Resource Pack นี่ก็เป็น Resource Pack เผื่อน้องถาม Resource Pack เลย นะฮะ โอเค นี่คือ Resource Pack แรกพี่ อืม มันก็ Resource Pack ธรรมดาน้องเอ้ย นะครับผม ว้าว ผมจัดว่านะฮะว่า ในอันนี้มันจะแบบว่าแหลกมากนะครับ ซึ่ง ของทาง Badlion เองก็จากที่รู้กันอยู่นะผมคือเซิร์ฟเวอร์ของ Badlion นั้นจะแหลกอยู่แล้ว นะฮะ แล้วเรามาอยู่ในนี้อีกมันก็จะแหลกขึ้นกว่าเดิมนะครับผมกำเนิดบ้านนี้ นะฮะแต่ผมว่าผมผมว่ามันก็เล่นได้นะ คือมันก็แบบมันก็ผมถามว่าแหลกมันก็แหลกอยู่แต่มันก็ไม่ได้แบบจะแหลกมากแบบจนผมจนผมมันเล่นไม่ได้เลยน้องเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับนะแบบว่าถ้าเกิดผมคลิกคลิกไปนะ อืม โอเคผมว่าคิดได้ว่าคิดว่าคิดว่าคิด โอ้หนึ่งแปดมันยังพอพอคิดได้นะเว้ยโอเค good games จี จี guys ผมคิดว่าผมน่าจะไม่โดนแบนอีกรอบนะถ้าเกิดแบบผมใช้ความแหลกนี้ในการต่อสู้มันจะโดนแบบว่าคนเขาแจ้งแบนอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่าคุณถูกแบนก็หาจีชีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คือมันก็เป็นเรื่องปกตินะในเซิร์ฟเวอร์ของ Badlion นะครับผมแต่ว่ามันก็แบบอ่ามันก็ถือว่าแย่นะ นะครับผมโอเคนะฮะซึ่งใน part นี้นะครับผมก็จะบอกว่าวันนี้เอ้ยตอนนี้ผมโดนปลดแบนแล้วนะแล้วตอนนี้ผมแบบว่าผมโดนแบนแล้วนะครับผมผมโดนปลดแบนใน Badlion แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ผมสามารถไปเล่น Badlion ได้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ซี ซึ่งต่อไปผมจะไม่ต้องใช้ตัวคนอื่นในการเล่นแล้วนะฮะไม่ต้องโดนแม่งจิ้นอย่างไรเชื่อแม่งอะไรวะแค่เอาตัวคนอื่นมาเล่นนี่กูโดนจิ้นเหรอ มันก็ไม่สมควรนะเว้ยคือผมแค่เอาตัวคนอื่นมาเล่นนี่คือผมโดนจิ้นแล้วล่ะ นะฮะก็ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่เขาต้องการว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ นะครับผมโอเคนะฮะ ใน part นี้ผมจบนี่คือแบบซีเกนะครับเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าครับว่า ผมจะไปทำอะไรต่อนะครับ bye